ส่องความน่ารักจิมมี่ พิฆเนศคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยโชว์ลีลาดีใจสุดคิวตัวแม่ซีเกม 2023 กลายเป็นไวรัลโด่งดังกับความน่ารักของจิมมี่ พิฆเนศสุขหยิกนักกีฬาไทยในซีเกม 2023 หลังจากเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ผู้ใช้ TikTok walkwalk.edhouse.vn โพสต์คลิปหลังจากการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งประเภทชายเมื่อกรรมการประกาศผลว่าฝ่ายแดงทีมไทยเป็นผู้ชนะนักกีฬารายนี้ก็แสดงความดีใจด้วยความสดใสแบบ LGBTQ จนสร้างเสียงกรี๊ดและรอยยิ้มให้แฟนๆที่ได้รับชมจนทำให้ชื่อของจิมมี่ พิฆเนศกลายเป็นที่พูดถึงทั้งในสนามและบนโลกโซเชียล วันนี้จะพาทุกท่านมาส่องความน่ารักของจิมมี่ พิฆเนศสุขหยิกนักกีฬา LGBTQ ทีมชาติไทยชนิดกีฬาคิกบ็อกซิ่งซึ่งจิมมี่เพิ่งสร้างไวรัลไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตหลังจากที่แสดงท่าทางดีใจที่ชกชนะได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูจนมียอดเข้าชมคลิปกว่า 2.3 ล้านวิวแล้ว จิมมี่ พิฆเนศพื้นเพเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียนจบชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนอกจากจะสร้างผลงานกีฬาคิกบ็อกซิ่งได้ดีในการแข่งขันซีเกม 2023 ซึ่งเขาได้คว้าเหรียญทองแดงมาครองสำเร็จแล้วจิมมี่ยังชำนาญกีฬาคาราเต้ประเภทท่ารำชายโดยเคยได้รับเหรียญเงินในการแข่งขันซีเกม 2022 มาแล้ว เส้นทางการเป็นนักกีฬาของจิมมี่เริ่มขึ้นจากการที่เขาได้เข้าเป็นนักกีฬาคาราเต้ระดับยุวชนของทีมชาติไทยรุ่น 55 กิโลกรัม และจิมมี่ยังเป็นนักคาราเต้เยาวชนอันดับ 10 ของโลกอีกด้วย ก่อนที่ช่วงปี 2565 จิมมี่จะหันมาเอาจริงเอาจังด้านกีฬาคิกบ็อกซิ่งถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นได้ไม่นานก่อนการแข่งขันซีเกม 2023 จะเริ่มต้นขึ้นแต่จิมมี่ก็ได้สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเขาคือนักกีฬาที่เก่งมากแค่ไหนด้วยการคว้าเหรียญทองแดงประเภทกีฬาคิกบ็อกซิ่งในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ล่าสุดจิมมี่เพิ่งโดนสหพันธ์กีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งเอเชียตักเตือนไม่ให้แสดงท่าทางออกสาวบนเวทีแข่งขันเพราะถือเป็นการไม่ให้เกียรติคู่สู่ตู่จนล่าสุดสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยได้ประสานงานขอลาออกจากสหพันธ์เอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อแสดงจุดยืนว่าพวกเขาไม่กีดกันสิทธิ์ในการแสดงของนักกีฬาทุกคนรวมถึงนักกีฬา LGBTQ